รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
เฮโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดง
กาแฟทรูสเลน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ เก้า มิลลิเมตร
สวัสดีค่ะ เจอกับปุ๋ยและพี่กิฟต์เช่นเคยนะคะ กับรายการ เก้า มิลลิเมตรค่ะ ตอนนี้นะคะสถานการณ์น้ำท่วมในบ้านเราค่ะ ก็ยังไม่หมดไปนะคะ ที่สำคัญค่ะก็ยังมีปัญหาอื่นๆตามมาอย่างจระเข้หลุดออกจากฟาร์มนะคะพี่กิฟต์ก็สร้างความกังวลใจให้สำหรับประชาชนหลายๆ คนมากๆเลยค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ต้องเร่งมือค่ะ เข้าไปช่วยเหลือเป็นการด่วนด้วยนะคะ
ตกสกัดแรกในวันนี้นะคะ จะพาไปเที่ยวไกลถึงจังหวัดภูเก็ตเลยพี่กิฟต์หลายคนค่ะอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ว่าจังหวัดภูเก็ตนะคะ เป็นจังหวัดที่มีปลาตีนเนี่ยเยอะที่สุดในประเทศไทยเลย
โอ้โห น้องปุ๋ยค่ะ ปลาตีนที่ว่านี้นะคะ เป็นปลาชนิดเดียวค่ะ ที่อยู่บนบกก็ได้ อยู่ในน้ำก็ดีค่ะน้องปุ๋ยแถมชอบอาบแดดด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตกสเก็ตวันนี้นะคะแม่มุมก็อยู่ที่ตำบลป่าครอกนะคะอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะเขาบอกว่าปลาตีนนะคะมีเยอะที่สุดในโลกเลยค่ะ
ชาเอิงเอิงเอ้ยแฮ่แฮ่สกู๊ปนี้นะคะสาวแมงมุมของเราเนี่ยจะพาไปดูปลาตีนอุ้ยปลาเท้าเอาพูดปลาตีนดีกว่านะคะเพราะว่าเป็นภาษาที่ใช้พูดกัน โดยปลาตีนนะคะ หัวเนี่ยจะมีขนาดโตโตดวงตาสามารถกอกไปกอกมาจึงใช้มองเห็นได้ดีเมื่อพ้นน้ำสามารถเคลื่อนที่บนบกได้อีกด้วย โดยใช้ที่บริเวณอกที่แข็งแรงนะคะถลายตัวไปมาตามเพลินดูที่ดูน่ารักเชียว
รู้สึกว่าจะมีสองสายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์ที่ขึ้นต้นไม้ได้กับที่มันยืนบนดินได้
เวลาของมันนี่ออกมาบนบนบล็อกนี่ตอนไหนบ้าง
เอ่อมันจะออกส่วนลำหลดพอดอนหลอเนี่ยมันก็จะออกมานะครับแล้วก็พอตอนนำนำขึ้นจมก็มันจะเข้ารูหรือบางส่วนมันก็เกาะต้นไม้
เห็นนักท่องเที่ยวที่มาเขาบอกว่าปลาตีนนี่เยอะเป็นล้านๆตัวเลยสร้างความชื่นชมให้คนที่มาชมด้วย
ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันเยอะพอสมควรแล้วถ้าตอนเช้าคิดว่าน่าจะได้เห็นนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะเห็นปลาตีนบัว พอพรุ่งนี้น้ำก็จะช่วยมาก
แน่สงสัยละสิว่าปลาตีนเนี่ยสามารถรับประทานได้หรือเปล่า ยืนยันค่ะว่ารับประทานได้ แต่เก็บอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานดูจะดีกว่าเนาะ
จึงบอกเพื่อน
ตกสะเก็ตช็อตต่อไปนะคะ จะน่าสนใจแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะขอบอกค่ะ ตอนนี้เนเน่อยู่ที่ลาดกระบังค่ะคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญคือตรงนี้ก็คือแบบว่าศูนย์อพยพคนนะคะ
วันนี้นะคะมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านเลย โดยอาจารย์สองเมืองนันทกว้างนะคะ จะพาไปชมเครื่องเตือนภัยน้ำท่วม เขาบอกนะคะว่าผลิตได้ง่ายง่ายจริงๆทุกคนก็สามารถทำได้ด้วยแถมยังเตือนภัยน้ำท่วมได้โอ้โห เสียงดังเชียร์ไม่ตื่นก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
ถ้าเกิดว่าน้ำสูงมากขึ้นก็จะแรงมากขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ พอเราตื่นแล้วก็วิ่งมาปิดนะครับนะ
เอาตื่นปุ๊บก็วิ่งมาปิดด้วยค่ะ
แล้วก็
เป็นไงบ้างคะระบบเตือนภัยแบบนี้คิดว่าไงบ้าง
เสียงดังมากค่ะพี่
เสียงดังมากถ้าเป็นน้อง
ปากซอยยังได้ยินอ่ะ
ถ้าเป็นน้องเองหลับลงไหมคะอย่างนี้
ไม่แล้วค่ะ
หลับไม่ลงตื่นเลย
จริงๆเครื่องนี้นะครับก็เป็นเครื่องเตือนภัยน้ำท่วมนะครับโดยที่จะมีความพิเศษคือสามารถเตือนภัยแล้วก็โดยวิธีการโทรศัพท์เข้าหาเบอร์อ่าใช่ครับตามตามเบอร์ที่เราได้ระบุไว้นะครับอ่าแล้วก็ส่ง message ได้ให้ด้วยอ่าใช่ครับว่าให้ให้โทรไปเบอร์ไหนตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเหมาะกับเหตุการณ์ที่เราจำเป็นที่จะต้องทิ้งใครบางคนนะครับอาจจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เราอยู่ที่บ้านนะครับหรืออาจจะเป็นทรัพย์สินของเรานะครับไว้ที่บ้านนะครับ
อันนี้สามารถส่งเป็น เอส เอ็ม เอส หรือโทรเข้ามาให้เรารู้ด้วยว่าน้ำมาแล้ว
โอ้นั่นก็ดีเลยค่ะ
จึงบอกเพื่อน
ส่วนตบสเก็ตตบท้ายนะคะปุ๋ยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปแอ่วเมืองเหนือกันเลยค่ะ ก็จะพาไปชมนะคะถ้ำเมืองออนดินแดนศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่านะคะเป็นที่แรกและที่เดียวในโลกด้วยที่สำคัญค่ะ พระธาตุนะคะก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติด้วยค่ะ
พระธาตุที่ว่านี้นะคะคือองค์พระธาตุนมผาค่ะ ที่เชื่อกันว่านะคะภายในพระธาตุค่ะบรรจุพระเกศาของพระพุทธเจ้าเอาไว้นะคะเอาเป็นว่าเราไปชมถ้ำเมืองออนกันเลยค่ะ
อยู่กับผมนะครับดิวแจงสีภูมิครับตอนนี้ดิวอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับตอนนี้ดิวจะพาท่านผู้ชมนะครับไปที่ถ้ำเมืองออนเพราะว่าที่นี่นะครับมีพระธาตุนมผานะครับที่มีลักษณะแปลกและศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ
โอ้ยแหมคนมันจะหล่อนะคะขนาดตื่นกล้องก็ยังดูดีเลยอ่ะไปดูถ้ำเมืองออนแห่งนี้ดีกว่าค่ะ
ประวัติของถ้ำที่นี่ประวัติมีมียาวนานยังครับ
ค่ะนานแล้วค่ะเป็นร้อยร้อยปีอะค่ะเขาบอกก่อนที่ถ้ำจะชื่อถ้ำเมืองออนนี่นะคะจะชื่อถ้ำเขาศิลาอย่างเงี้ยค่ะพระธาตุนมผานี่นะคะเกิดขึ้นจากธรรมชาติน้ำทางด้านบนนะคะยังหยดย้อยลงมาทำให้พระธาตุนี่ก่อตัวสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆค่ะแต่ในพระธาตุนมผานี่มันจุได้เกศาพระพุทธเจ้าเลยนะคะเขาบอกว่าคนไหนลงมาทางด้านนี้นะคะได้กราบได้ไหว้พระธาตุนมผานี่นะคะจะเป็นสิริมงคลมากๆเลยอะค่ะ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างพ่องครับ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะลูกมีถ้ำฤาษีแล้วก็มีครูบาแล้วก็มีพระธาตุนมผาแล้วก็มีเต่าพันปีบัวพันชั้น
จึงบอกเพื่อน
ที่ถ้ำเมืองออนนะคะยังมีหาดทรายสีดำค่ะเห็นรูปสิงโตนะคะรอยเท้าพญานาคค่ะบัวพันปีนะคะก็สามารถไปเที่ยวชมกันได้ค่ะ
ส่วนช่วงหน้านะคะเราจะติดตามค่ะเกี่ยวกับปัญหาการทารุณกรรมทางเพศของเด็กชายนะคะแต่เรื่องราวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับไปติดตามค่ะ